สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Mi นะครับนั่นก็คือเจ้า Redmi 15 นั่นเองครับในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็แน่นอนครับสำหรับเจ้า Redmi 15 เนี่ยก็จะเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะและก็ขายดีแน่นอนเนาะวางจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่นนะครับทุกคนก็จะมีตัวที่รองรับ 5G แล้วก็ตัวที่รองรับ 4G นะครับตัวที่รองรับ 4G เนี่ยจะขายอยู่ที่ 4,999 บาท ตัวที่รองรับ 5G เนี่ยจะขายอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับตัวที่เรานำมา test กันในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวที่รองรับ 4G นะครับผมสเปคให้มาดีมากครับเมื่อเทียบกับราคาเนาะ โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีโหมดให้เราเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเราก็กดเพิ่มได้เลยแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้ใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เข้าเกมมาได้รวดเร็วมากๆตัวชิปของเขาก็จะเป็นตัว Snapdragon 685 นะครับชิปตัวนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะส่ายหัวเนาะเพราะว่าเป็นชิปตัวที่แบบโอ้โหใช้งานมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละแต่ว่าโดยพื้นฐานโดยรวมแล้วการใช้งานผมว่ายังใช้แบบทั่วไปได้อยู่เนาะ ก็ภาพ HD ปรับสูงมากได้การแสดงผลปรับได้ที่สูงนะครับดันไปสูงมากยังไม่ได้ Particle สูงมากได้ครับผม แล้วก็ตัวตั้งค่าสนามรบก็เปิด 60 fps ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัว frame rate เนี่ยจะนิ่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทำไมผมถึงพูดว่าจะเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะ เพราะว่าตัวนี้สเปคให้มาดีมากๆเลยนะครับทุกคนดียังไงบ้างหนึ่งแหละได้หน้าจอมาใหญ่มากครับอยู่ที่ 6.9 นิ้วใหญ่ยังไม่พอครับราคานี้ เลือกตัวละครประมาณนี้นะ ดูวิดีโอ skin ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นวิดีโอ skin ของเขานะครับ ก็เนียนลื่น smooth ดีครับ โอ้โห อย่างเท่ จับไหมจับมากเลยเนาะ นี่ประมาณนี้ครับผม ก็มาต่อสเปคกันต่อครับผมก็ตัวนี้ได้หน้าจอมาที่ 6.9 นิ้วนะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่มากใน rate ราคาแบบไม่เกิน 5,000 บาทเนาะ หน้าจอใหญ่ยังไม่พอนะครับได้ความละเอียดของหน้าจอมาที่ Full HD Plus ด้วยครับปกติเราจะเห็นว่ามือถือที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยก็จะได้ตัวจอเป็นจอ HD Plus เองเนาะ แล้วก็ยังไม่พออีกนะครับผมได้ refresh rate มาสูงอยู่ที่ 144 Hz ครับ <laughs> โอ้โหแบบ จัดเต็มมากๆครับสเปคหน้าจอของเขาเนี่ยคือจากที่ผมได้ลองใช้งานได้ลองสัมผัสก็โอ้โห touch ลื่นไหล smooth ดีมากครับตัวชิปของเขาก็ เป็นตัวที่แบบ ไม่ได้พูดว่ามันดีมากเนาะก็คือเป็นตัวที่เก่าแล้วแหละแต่ว่าโดยรวมแล้วการใช้งานจากที่ผมได้ลองสัมผัสนะโซเชียลมีเดียดู YouTube นู่นนี่นั่นก็โอเคครับใช้งานได้ดีเดี๋ยวส่วนตัวเกม ROV เล่นเป็นยังไงบ้างมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเขามาพร้อมกับแรม8 GB นะครับผมตัวแรมเนี่ยก็จะเป็นตัว LPDDR4X นะครับตัว ROM เนี่ยให้มาที่256 GB ครับราคานี้ถือว่าดีและยังไม่พอครับตัวชนิดของตัว ROM ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว UFS 2.2 ครับอ่านเร็วเขียนเร็วครับหายากนะสำหรับมือถือที่ขายในเหรียญราคานี้แล้ว ได้ลองมาเป็นแบบ UFS นะครับผมเวลาเราติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะติดตั้งได้รวดเร็วเนาะการอ่านข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอ่านได้เร็วนะครับปกติก็แน่นอนแหละใส่ ROM มาเอ้ย256 กิกแต่ชนิด ROM เป็นตัว MMC อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบช้าไปนะครับทุกคนปัจจุบันเนาะเพราะว่าไฟล์ข้อมูลอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยครับการใช้งานตัวกล้องก็โอเคครับพอใช้กล้องหน้า 8 เมกะพิกเซลกล้องหลัง 50 เมกะพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาครับผมเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมครับฟังไม่ผิดครับผม 7,000 มิลลิแอมอาวครับทุกคนก็คือแบบโอ้โหแบตเยอะมากตัวเครื่องนี่มีความหนาอยู่ที่ 8.40 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 214 กรัมเองครับ ชาร์จไวที่แถมมาในกล่องก็เป็นหัวชาร์จ 33 วัตต์นะครับ เป็นมือถือที่คนแบบใช้งานแบบให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่แบบซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ที่ท่านแบบไม่อยากชาร์จมือถือบ่อยๆแต่ว่ายังต้องการแบบมือถือที่แบบเครื่องมีความลื่นไหลใช้งานต่างๆได้แบบได้เต็มที่อย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากน่าจะเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆในช่วงแบบเทศกาลปีใหม่นี้แน่นอนครับผมกล้า confirm เลย แล้วแบรนด์หมีเนาะก็แน่นอนครับ ทุกคนรู้ว่าเขาทำตลาดในไทยมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบโอ้โหหลากหลาย season เลยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนในส่วนตัวซอฟต์แวร์เขาก็จะเป็นตัว UI ไอตัว Xiaomi Hyper OS แล้วใช่ไหมครับการใช้งานต่างๆเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนผมว่าเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจได้แล้วนะผมก็มีโอกาสได้ลอง test ลองใช้งานของเขาในหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับผมนี่คือ feeling ในช่วงที่เรา เริ่มเกมแล้วก็ไล่ฟาร์มของเนาะ frame rate ก็จะอยู่ 59 60 อยู่ประมาณนี้ครับช่วงอก็มีร่วงลงมาตามแบบจังหวะของเขานะครับทุกคนแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า feeling ในการ สัมผัสการเล่นคือโอ้ใช้ได้เลยครับโอ้โหมันมาล้วงเรา ไม่เป็นไรให้เขาล้วงไป ตายไปไหนละตายตายตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เขาล้วงเรานะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มาสิมาสิมาสิไปไหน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 ไปด้วยไปไหนไป นี่เป็นไงล่ะ แตกหนึ่งสวยพี่สวยก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มวงปั๊มเวลก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวตัดกลับมาให้ทุกคนดูในช่วงแบบชุลมุนช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน โอ้โหเหาะเลยเราลอยเลยโดนทุบลอยเลย ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ประมาณ 9 นาทีแล้วนะครับทุกคนอยู่ในช่วงแบบ ปลายเกมแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง feeling ในการเล่น ตัว frame rate ของเขานะครับอยู่ราวๆแบบ 59 60 นะครับทุกคนแล้วก็อยู่ในช่วงหลายๆตัวเนี่ยก็ มี drop ลงมาบ้างนะครับอันนี้คือจังหวะที่ เขามาบี้เราแล้วนะทุกคน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มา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  ตายไปซะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ถ้าเราแบบอยู่หลายๆตัวเหมือนเมื่อกี้เนี่ยก็มีร่วงลงมาแบบ50ต้นๆมีให้เห็นบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่า โอ้ feeling ในการเล่นถือว่าโอเคครับทำออกมาได้ดีเนาะมีความลื่นโอ้โหอะไรเนี่ยมันยังไม่จบเลยทำไมยอมแพ้ง่ายขนาดนี้เนี่ย โอ้โห สับมันไม่ได้เลยอ่ะมันมีตัวล่อ โอ้โห เกมนี้เราเมื่อกี้ที่เราเล่นในช่วงต้นเกมเนี่ยเราเป็นต่อนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหน แล้วเกมมันแบบ พลิกเลยอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องอยู่หลายๆตัวแล้วกัน โอ้โหอีตะเกียงนี้ผมเข้าไม่ได้เลย <laughs> มันโยนอะไรมาก็ไม่รู้ โดนเรา โอ้โหมันอยู่หลายตัว มากันไว้ก่อนแล้วกัน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยครับทุกคนเป็นไงบ้างจังหวะในช่วงแบบ มาเอามันเอามันเอามันต้องดึงมันมาเอาแบบนี้แหละโอ้โหโดนเลยครับผมเรา โอ้โหเสียใจน่าจะจบแล้วล่ะครับ
ของเรากำลังถูก
โดนไอ้คลิปตัวใหญ่ตี จบก็จบครับผม ปิ้ว ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Redmi 15 ที่เป็นตัวรองรับ 4G นะครับผมลองเล่นเกม ROV Snapdragon 685 นะครับก็โอเคครับพอเล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ผมเป็นการเล่นแบบปรับสุดให้ทุกคนดูนะครับก็จะมีความแบบดึกดักดึกดักบ้างในบางจังหวะนะครับดังนั้นผมขออนุญาตแนะนำให้ทุกคนแบบปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมพอควรแล้วกันนะผมก็จะเล่นได้แบบลื่นๆแน่นอนแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเจ้า Redmi 15 เครื่องนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ให้สเปคมาดีมากใน rate ราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะครับก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ 4,999 บาทสำหรับตัวที่รองรับ 4G ส่วนตัวที่รองรับ 5G อยู่ที่ 5,999 บาทนะครับผม ก็เป็นราคา Official เนาะที่ผมแจ้งไปถ้าใครที่ดูตามช่องทางออนไลน์เนี่ยแน่นอนครับราคาก็จะได้แบบต่ำลงกว่านี้แน่นอนโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ